เขาคิดจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ The Chariot นะคะ หกเหรียญ แปดไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุดิน พลังงานของคนราศีกรกฎนะคะ ช่วงนี้น่ะ บีสังเกตมาหลายคลิปแล้วนะ ไพ่นะคะ จะขึ้นเป็นไพ่ของการเดินทาง จะขึ้นเป็นไพ่ของคนทางไกลนะคะ ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณเองอยู่ในช่วงของการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ที่อยู่อาศัยนะ หรืออาจจะเป็นการเดินทางกลับบ้าน การเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยค่ะ รู้สึกว่า ชีพจรลงเท้าอะนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้ ไม่ได้หยุดนะคะ อยู่กับที่เลย มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาจริงๆนะคะ เป็นการเดินทางไกลอะนะ อืม แล้วพลังงานของคุณน่ะ ก็ดูเหมือนว่าช่วงเนี้ยรู้สึกเหมือนกับว่านะคะ หลายๆอย่างน่ะ มันกำลังไปได้ด้วยดี อา หลายๆอย่างมันกำลังราบรื่น หลายๆอย่างมันกำลังฟื้นตัวนะคะ เพราะแปดไม้ใบนี้น่ะ มันบ่งบอกถึงสิ่งที่ตัวของคุณเองได้รับ แล้วสิ่งที่คุณเองได้ทำในณเวลานี้นะคะ มันกำลังเติบโต มันกำลังงอกงาม มันกำลังพุ่งเข้าเป้านะคะ ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่าคุณพึงพอใจนะคะ ภูมิใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในณเวลานี้ อันที่จริงเนี่ยบีมองว่าทุกอย่างในการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ มันอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงของมิถุนากรกฎาสิงหานะ อ่า อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงเดือนต่างๆเหล่านี้นะคะ แต่ว่าในตอนที่เริ่มต้นเนี่ย ดูเหมือนมันยังไม่มีอะไรลงตัวนะคะ ดูเหมือนมันยังประคับประคองอะไรไม่ได้นะคะ เงินทองก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ รู้สึกเหมือนก็ค่อนข้างกังวลในเรื่องของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าในจังหวะนี้น่ะต้องบอกว่าทุกอย่างค่ะ ตัวคุณ ตัวของคุณเองน่ะสามารถที่จะประคับประคองได้ดีแล้วนะคะ พลังงานของคุณดีมากเลยนะ อ่า แล้วมาดูพลังงานของเขานะคะ ถึงแม้บางเรื่องอะค่ะของคุณน่ะ คุณจะยังควบคุมได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่หลายๆอย่างในชีวิตอะ มันก็เริ่มลงตัวแล้วนะ เด็กถือดาบนะคะ แปดถ้วย ราชินีถือถ้วยค่ะ พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ ถ้าดูจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้เนาะ ก็ดูเหมือนว่าตัวของเขาเองนะคะ มีบางอย่าง ที่ตัวของเขานั้นไม่กล้า อืม เพราะว่าเด็กถือดาบขึ้นมาใบแรกนะคะ แล้วต่อด้วยแปดถ้วยเนี่ย เหมือนเขากำลังตัดสินใจอะว่าจะเอายังไงดี จะไปต่อดีไหม หรือจะไม่ไปต่อดีนะคะ จะรับไว้ดีไหม หรือจะไม่รับดี แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เหมือนตัวของเขาเองอะมีความรู้สึกเหมือนกับเสียดาย อา มีความรู้สึกเสียดายนะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นแปดถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแปดถ้วยอะบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ดีนะคะ การงานที่ทำมานาน อา ความผูกพันที่มีนะคะ ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมตัดสินใจที่จะปล่อยทุกๆอย่างไป คือตอนนี้พลังงานของเขาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างมีความลังเล นะ ค่อนข้างมีความสับสน ไม่แน่ใจจริงๆว่าตัวเองเนี่ยค่ะควรต้องทำยังไงดีนะคะ แต่เขาน่ะมีพลังงานของราชินีถือถ้วย ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมองอะไรในมุมมองที่ดีอะค่ะ มอง มองอะไรในมุมมองที่บวกเสมอนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจดีแหละ แต่ข้อเสียคืออารมณ์อ่อนไหวง่าย สมมุติว่าตัวของเขาเองนะ เขาตั้งใจละ ตัดสินใจละ แต่พอถึงเวลาเปลี่ยนใจค่ะ แล้วการเปลี่ยนใจนั้นน่ะ มาจากการที่คนนั้นพูดที คนนี้พูดที มันบั่นทอนความมั่นใจของเขาค่ะ เขาก็เลยได้มีการตัดสินใจนะคะ ที่จะล้มเลิก แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาเองอะคิดมาดีแล้วก็ตาม นี่แหละค่ะ เขาเป็นแบบนี้นะคะ จิตใจค่อนข้างโลเล จิตใจก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างเป็นคนขี้กลัวน่ะ ขี้ ขี้กลัวในการตัดสินใจ อ่า นี่คือเขานะ ตอบคำถามนะคะว่า เขานะคะ คิดจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นบ้างไหม?
เด็กถือเหรียญ The Wheel นะคะ สองเหรียญ สองถ้วย ราชินีถือดาบ อืม บีว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้อะนะ ที่เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์อะนะคะ ใต้สำรับเป็นเก้าเหรียญ เพราะเขายังไม่กล้าค่ะ ยังคงมีความกังวลในใจ เรายังมองไม่เห็นทางออกด้วยนะ เพราะว่าแปดดาบใบนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นแปดดาบที่ตัวของเขาเองน่ะ ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะจัดการหรือทำอย่างไรดีกับความสัมพันธ์ แต่ถามว่าเขาคิดไหมล่ะ เขาคิดนะ ไม่ใช่ไม่คิดนะคะ แต่เขาแค่มองว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา Wheel of Fortune ขึ้นมาตรงนี้เหมือนเขาเองต้องรอจังหวะเวลาค่ะ รอโชคชะตา รอการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เขาจึงจะกล้าที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะสองเหรียญที่ออกมาตรงนี้ สองถ้วยนะคะที่อยู่ตรงนี้ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองก็ยังต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต แต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่รอคอยเวลา รอคอยโอกาสค่ะ แล้วบีก็มองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลามากอะ มันไม่ใช่แบบวันนี้พรุ่งนี้นะคะ หรือหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์แน่นอนที่เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นน่ะ ถ้าเร็วสุดมันคือสองเดือนนะ แต่ถ้านานสุดอะค่ะ ไพ่เขาให้เลขแปดกับเลข เลขแปดกับเลขสิบอะ บีก็มองว่าแปดเดือนสิบเดือนอะ หรือบางทีอาจจะเป็นปีอะค่ะ กว่าทุกอย่างมันจะลงตัวในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขาอะ เพราะเขาดูเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ บางครั้งเนี่ย นะอย่างที่บีพูดไปอะ เขาตั้งใจว่าเขาจะทำ เขาตั้งใจว่าเขาจะเปลี่ยนแปลง เขาตั้งใจที่จะให้ทุกๆอย่างอะค่ะ มันเคลียร์ ตอนแรกนะ มาแบบนี้เลยค่ะ มีความรู้สึกว่าฮึกเหิมมากๆเลย อยากทำให้มันดีนะคะ แต่พอมาเจอคุณ หรือพอได้คุยกับคุณน่ะ ความมั่นใจเหล่านั้นน่ะค่ะ มันหายไป มันเลยกลายเป็นปัญหาที่ตัวของเขาเองอะค่ะ ก็คิดไม่ตก ว่าเขาควรที่จะต้องทำยังไงดี จะบอกว่า มันเป็นความขี้ขลาดของเขาใช่ไหม ใช่ค่ะ เขาค่อนข้างมีความกลัว ไม่กล้าจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณและเขาจะเจอประเด็นจะเจอปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม แต่บีมองว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวของเขาเองก็ดูเหมือนกับ ค่อนข้างยากในการที่จะทำให้มันดีขึ้น เพราะไพ่มันออกมาเป็นแปดดาบ อันที่จริงอ่ะ เขารู้นะว่าเขาต้องทำยังไง แต่แค่เขายังไม่มีความกล้ามากพอเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บีก็มองว่ามันไม่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรอก แต่ถ้าเร็วสุดเนาะ อย่างที่บีบอกไปอะว่าก็สองเดือนนะคะ สองสัปดาห์ก็ได้อะ สองเดือน สองสัปดาห์นะคะ นี่คือระยะเวลาที่เร็วสุด นานออกไปก็เลขแปดกับเลขเก้านะคะ แปดสัปดาห์ เก้าสัปดาห์ สิบสัปดาห์ แปดเดือน เก้าเดือน สิบเดือน อืม พอดูแล้วเขาเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวง่ายอะค่ะ เปลี่ยนใจก็ง่ายด้วยนะคะ อ่า มาดูไพ่ Oracle นะ อืม มาดูซิว่าเขาจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหม เนี่ยไพ่น่ะออกมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะ คืออย่างที่บีพูดไปแหละว่าตัวของเขาเองอะค่ะ สิ่งที่เขาคิดคือการอยากที่ทำให้ทุกๆอย่างมันเคลียร์ใช่ไหมคะ เหมือนเขาก็แบบมีธงในใจเลยว่าเดี๋ยววันนี้จะพูดจะคุยกับคุณ แต่พอได้พูดได้คุยกับคุณจริงๆเข้าอะ ไอ้ความกล้าที่มีทั้งหมดอะมันหายไป เหมือนกับไพ่สองใบนี้เลย อยากจะพูดอยากจะคุยค่ะ แต่พอเอาเข้าจริงๆอะ มันก็กลับหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย ทุกอย่างก็เลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็น ไพ่ของครอบครัว ไพ่ของความสัมพันธ์ที่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ความสัมพันธ์ที่อยู่ในสถานการณ์ที่คุณทั้งสองคนนะคะ เติมเต็มซึ่งกันและกันมาตลอด ก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะมีประเด็นกัน ก่อนที่จะมีปัญหากันนะคะ มันยังอยู่ในความทรงจำของคุณและก็เขา คุณทั้งคู่ยังคงมีแรงดึงดูดแรงปรารถนาต่อกันนะคะ แล้วตัวของเขาเองก็คิดที่จะทำให้มันดีขึ้น แต่เขาแค่ยังไม่มีความกล้ามากพอ เหมือน เหมือนเขาอะค่ะยังติดอยู่ในกรอบเดิมๆนะคะ ถ้าเขาทุบกรอบทุบกำแพงตรงนี้ได้เมื่อไหร่ เขาก็จะสามารถกลายเป็นคนใหม่ได้เมื่อนั้น แต่บีก็ย้ำเลยว่ามันอาจต้องใช้เวลานะคะ นานพอสมควรเลย เพราะว่าตัวของเขานั้นไม่มีความกล้าเลยจริงๆ ถ้าเทียบกับคุณนะคะ มาดูพี่นางฟ้านะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆแล้วอะ พี่นางฟ้าน่ะบอกว่า กามเทพอะแผงสอนรักให้คุณรักเขามาเจอกันนะ การมาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วก็บางคนคือแต่งงานกันไปแล้วนะคะ อยู่กันเป็นครอบครัวไปแล้ว แต่ระยะหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยๆนะคะ ขอให้คุณนะคะเชื่อในเซนส์ของคุณนะ บางครั้งนะคะ คุณเองอาจจำเป็นต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ข้างหลังนะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะ ความรักมันจะดูห่างเหิน ความรักจะดูเหมือนไม่สมหวัง แต่ด้วยความที่คุณและเขามีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันอยู่นะคะ พี่นางฟ้าก็ย้ำว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว เรื่องราวของคุณและเขาน่ะจะยังได้ดำเนินต่อไปนะคะ เพราะคุณมีความเป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาติ พี่นางฟ้าเขาออกมาบอกแบบนั้น มาดูวันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีนะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบแปด คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่สิบห้า คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบค่ะ ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หก ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี หกสิบสี่ สิบห้า แปดสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า สามสิบสอง เลขสี่นะคะ แล้วก็ แปดสิบห้า ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ